กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Autoscope วันนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิวแบบละเอียดของ Mitsubishi Jeep J53 ซึ่งเวอร์ชันปี 2026 ยังไม่มีการเปิดตัวจริงแต่ผมมาจะอ้างอิงจากข้อมูลรุ่น J53 ดั้งเดิมและปรับจินตนาการให้เข้ากับยุคใหม่ว่าถ้ากลับมาในปี 2026 จะเป็นอย่างไร ถ้า Mitsubishi Jeep J53 ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีพในปี 2026 สิ่งแรกที่จะยังคงไว้แน่นอนคือ สไตล์ลุยดิบๆดั้งเดิม ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดแต่ทนทานมาก เหมาะกับถนนแคบหรือเส้นทางวิบาก โดยขนาดตัวรถในอดีตอยู่ที่ราว 3,455 มิลลิเมตร x 1,665 มิลลิเมตร x 1,910 มิลลิเมตร รูปทรงด้านนอกจะยังคงความเหลี่ยม แข็งแรงและเน้นประโยชน์ใช้สอยมากกว่าความสวยหวือหวา ให้ฟีลแบบรถออฟโรดยุคคลาสสิกที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ในด้านสมรรถนะหากอิงจากเครื่องยนต์ของ J53 เดิมจะเป็นเครื่องดีเซล 2.659 ลิตร รหัส 4DR6 ให้กำลังประมาณ 94 แรงม้าและแรงบิดราว 206 นิวตันเมตร แม้ตัวเลขจะไม่สูงเมื่อเทียบกับรถ SUV ยุคใหม่แต่สำหรับตัวรถที่มีน้ำหนักไม่มาก และโครงสร้างออฟโรดแบบดั้งเดิม ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมือง ทางลาดชันหรือเส้นทางทุรกันดารระบบเกียร์แมนนวลและขับเคลื่อน 4WD จะยังคงมอบการควบคุมที่มั่นใจและทนทานต่อการใช้งานระยะยาว ภายในห้องโดยสารของ J53 รุ่นเก่าเป็นแบบเน้นประโยชน์ไม่มีความหรูหราใดๆทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อความทนทาน ใช้งานง่ายและดูแลรักษาง่ายหากเป็นรุ่นปี 2026 ก็น่าจะได้รับการอัปเกรดเท่าที่จำเป็น เช่นเบาะนั่งดีขึ้นระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐาน หรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกบางอย่าง แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถลุยคลาสสิกที่ไม่เน้นความฟุ่มเฟือย ด้านราคาเนื่องจากไม่มีรุ่นใหม่จริงราคาที่กล่าวถึงเป็นแนวโน้มจากรถ J53 มือ 2 ซึ่งอยู่ได้ตั้งแต่หลักหลายหมื่นบาทไปจนถึงหลายแสนบาท ขึ้นอยู่กับสภาพและอุปกรณ์หาก Mitsubishi สร้างรุ่น 2026 จริงราคาอาจสูงขึ้นตามเทคโนโลยีใหม่และภาษีนำเข้า แต่ก็จะยังคงอยู่ในระดับที่จับต้องได้มากกว่ารถออฟโรดระดับพรีเมียม โดยรวมแล้ว Mitsubishi Jeep J53 ปี 2026 หากมีจริง จะเหมาะกับผู้ที่ชอบรถลุยแบบดิบๆ ไม่ง้อเทคโนโลยีเน้นความทนทานใช้งานได้จริงเหมาะทั้งคนใช้งานต่างจังหวัดนักเดินป่าหรือคนที่คลั่งไคล้รถออฟโรดคลาสสิกที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร